อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงผ่าเลาะนะครับ พี่น้องก็สวัสดีตอนใกล้จะเที่ยงนะครับ ทุกท่านเนาะ <laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี้ก็นะพวกเรานะเดินทางมาถึงบ้านนะฮะก็เกือบตีหนึ่งนะครับ พี่น้องเนาะตีหนึ่งนะเกือบตีหนึ่งเนาะโอ้ยนะตอนแรกก็ว่าจะอยู่จนจบงานนะครับ พี่น้องพอดีน้องไอเดียเนาะนะอยากจะกลับมาพักผ่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะน้องไอเดียต้องไปโรงเรียนนะครับ พี่น้องก็เลยเดินไปนะบอกผมเมื่อคืนพ่อไปกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวมันง่วงนอนนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนนะก็เลยพาน้องไอเดียกลับมานะครับก่อนที่จะกลับมาเนาะผมก็ไปลามาไหว้ครับพี่น้อง FC นะพาน้องไอเดียนะครับไปบอกนะลุงพลป้าแตนนะครับก็เดินทางกลับมานะครับ <coughs> ส่วนคลิปนะฮะ FC ทุกท่านนะผมก็เมื่อคืนนะครับก็ไม่ได้ปล่อยคลิปเลยเนาะในช่วงเวลาที่มีการแสดงนะครับก็ผมทำคลิปเนาะลงคลิปไว้นะครับ แล้วก็นำมาปล่อยในวันนี้นะฮะมาขายในวันนี้เนาะทุกท่านขายในวันเดียวมันหมด <laughs> นะฮะอ่ะก็ลอกคราบนะฮะ FC นะจากไอ้หนุ่มสลายนะครับนะมาเป็นไอ้หนุ่มชาวสวนยางนะครับ พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวจะทำการรับมีดนะรับไปแล้วเนาะได้หนึ่งเล่มนะก็เหลืออยู่เล่มหนึ่งนะที่ยังไม่ได้ทำการรับนะครับ พี่น้องอ่ะส่วนแม่มาต่อยนะครับ ก็ตื่นเช้ามานะครับ พี่น้องก็ไปงานขาวดำนะครับเนาะงานขาวดำนะครับ ที่ชาวบ้านเนาะไปงานแข่งเรือนะที่ปทุมธานีนะครับเนาะขากลับเนาะก็เกิดอุบัติเหตุก็ยังไม่ได้เอาไปนำไปเผาเลยนะครับ บ้านผมเรียกว่านำไปทิ้ง <laughs> นะถ้าบอกว่านำไปทิ้งนะคุยกันเมื่อวานเนาะกับพี่แดงนะฮะอ้าวคนทั้งคนจะนำไปทิ้งได้ไงนะโอ้ภาษาบ้านๆเนาะทุกท่านเนาะภาษาบ้านเรานะภาษาบ้านผมเรียกว่านำไปทิ้งนะก็คือนำไปเผานะครับนะ <coughs> ก็ไป ช่วยงานนะครับแต่เช้าเลยนะฮะส่วนผมก็อยู่บ้านคนเดียวนะครับทยอยปล่อยคลิปนะฮะให้พี่น้องทางบ้าน ได้ชมกัน นะครับพี่น้องก็ก่อนอื่นเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะขอบคุณ นะ เจ้าของสถานที่นะครับก็ลุงพลป้าแตนนะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึง นะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์ นะที่ อยู่ที่จำปาดงนะฮะที่ให้การต้อนรับนะทักทาย ผมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะ แม่แม่ FC นะที่มาร่วม นะในงานบวงสรวงองค์ปู่ นะครับในห้วงเวลา2 วันนะครับในวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 นะครับพี่น้องก็รู้สึกว่า มีความอบอุ่นนะครับนะมีความอบอุ่น นะ เดินไปทางไหนก็ มีแต่คน ทักทาย นะครับ ยังจำ ผมได้ นะครับทุกท่านเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะเป็นอย่างสูงเลย นะครับ <coughs> เมื่อคืนนะครับทุกท่านเนาะจะเล่านะวินาทีที่ผมแอบนะฮะ FC นะ <laughs> ถ่ายคลิปไปด้วยนะ FC เนาะแอบน้ำตาไหลนะครับทุกท่านมันอดนะมันแบบมันจุกในใจนะมันจุกในอก นะฮะ FC เนาะ วินาทีที่ นักแสดง นะครับน้องๆเขาเล่าประวัตินะ การ เดินทางนะขององค์ปู่ปริจิตรนะจาก บ้านกกอกนะถึงจำปาดง นะฮะผมก็ไปนั่งคิดนะ ในช่วงเวลาที่ผมทำงาน นะฮะ2 อาทิตย์หรือ14 วันนะฮะทุกท่านเนาะ ทำการ สกัดทำการแยกปูน นะครับพี่น้อง FC นะทั้งมือแตกนะฮะทุกท่านเนาะเหงื่อไหลไคลย้อยนะครับ แข่งกับ แดด นะครับแข่งกับเวลา นะครับผม นึกภาพนะหลับตานึกภาพน้ำตาผมออกเลยนะน้ำตาผมไหลเลย นะฮะ FC เนาะเมื่อคืนก็นั่งอยู่ข้างๆลุงพันธุ์ ไทยบ้านนอกเด้อนะแต่ลุงพันธุ์ไม่เห็นผมหรอกนะไม่สังเกตผมหรอกนะลุงพันธุ์ก็ น่าจะมองนักแสดงอยู่ นะผม น้ำตาผมร่วงเลยนะฮะ แล้วก็ น้องๆเขาทำการแสดงเสร็จนะแม่เพียร นะฮะก็เรียกผมนะแม่เพียงก็น้ำตาไหล นึกถึงนะฮะ ช่วงเวลาที่พวกเราทำการขนย้าย นะเคลื่อนย้ายไม่ใช่ขนย้ายเนาะเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปริจิตรนะจากบ้านกกอกสู่จำปาดง นะครับพี่น้อง มันเป็น เนาะก็อย่างที่พี่น้อง FC เนาะใครๆก็ นึกถึงนะฮะนึกถึง นะ ถ้ามีภาพประกอบนะฮะ FC เนาะแบบว่ามันจะโอ้โห น้ำตานะผมว่าร้องแน่นอน นะครับทุกท่าน ขนาดลุงพล นะครับทุกท่านเนาะผมมองไป นะที่ลุงพลนะลุงพลเช็ดน้ำตาเลยนะครับ มันจุก ในตอนที่นักแสดงเนาะเขา มันมีป้ายนะป้ายห้ามนะ FC ทุกท่านเนาะ มันมีเจ้าหน้าที่นะฮะเข้าไปแล้ว ตรวจทำการตรวจยึดนะฮะ แล้วปักป้ายนะฮะเป็นวินาทีตรงนั้นแหละฮะ FC ที่น้ำตาผมร่วงเลย นะครับ อ่ะก็ มีเนาะทุกท่านเนาะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ คอมเมนต์มาบอกว่าช่างพง นะไปหาแสง นะครับ เอ้าผมก็ ไม่ตอบโต้นะจะคิดอย่างนั้น จะคิดยังไงผมก็ ไม่สนนะฮะแต่ว่าผมไปหาแสงก็มันก็ถูกนะฮะ FC ผมไม่เถียง นะครับทุกท่าน อ้าวจริงนะฮะ FC ผมไม่เถียงนะฮะ เหมือนอย่างเช่นนะ พูดไปมันก็จะไปกระทบกระเทือน กับหลายๆช่อง นะครับ หลายๆช่องก็เห็นไหมทุกท่าน YouTube นะทุกวันนี้นะฮะ จุดไหน นะฮะ สถานที่ไหนที่มัน ไปทำแล้ว นะ ยอดวิวดีนะครับทุกท่าน วงการ YouTube เขาก็ไป นะครับทุกท่านเนาะ จริงนะฮะ FC อ่ะ พูดเยอะก็ ไม่ดีนะครับพี่น้องเนาะอะไรที่มันไม่ดีเราก็ ไม่พูดดีกว่า นะครับพี่น้องใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ นะครับ ผม ยังไงก็อย่างนั้นนะครับทุกท่านเนาะอ่ะเจอกันใหม่ครับทุกท่าน นะ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะโอ้ง่วงนอนจริงๆนะครับ <laughs> ยังไม่นอนนะ FC ผมตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับพี่น้องเอ๋ย น้องไอเดียก็ มา สงสัยไปโรงเรียนแบบ ไม่ได้ปลุกผมเลยนะฮะนะไม่ได้เรียกผมเลยนะ เจอกันใหม่ครับพี่น้องทุกท่านเนาะสวัสดีครับ